ฤดูกาลเวียนผ่านไปฤดูร้อนได้มาเยือน กลางฤดูร้อนที่แสนร้อนระอุเหล่าผู้เยาว์ต่างพากันฝึกทักษะการต่อสู้ในลานฝึกของตระกูลซูด้วยความตั้งใจ บางครั้งพวกเขาก็ส่งเสียงตะโกนปลุกใจออกมา 5. หลังจากเสียงลมหายใจถูกปล่อยออกมาอย่างแข็งแกร่ง ฝ่ามือข้างหนึ่งก็ฟาดลงบนแผ่นหินและทำลายมันในการโจมตีครั้งเดียว ยอดเยี่ยม เสียงร้องชื่นชมดังก้องไปทั่วลานฝึก นายน้อยสองยอดมากจริงๆ ดูเหมือนนะว่าเพียงอีกไม่กี่วันเขาก็จะเข้าสู่ขั้นที่ 5 ขององค์การฝึกกายแล้ว เมื่อเวลานั้นมาถึงเขาจะกลายเป็นอันดับหนึ่งในรุ่น 3 ของตระกูลซูเรา เป้าหมายของคำสรรเสริญเหล่านี้คือเด็กอายุ 13 ปีแม้ว่าเขายังเด็กหากแต่เขาก็มีร่างกายที่แข็งแรงและทรงพลังยิ่ง ชื่อของเด็กคนนี้คือซูชิงหนึ่งในสามทายาทของตระกูลซูเขาเป็นลูกชายของผู้อาวุโสคนที่สองของตระกูลซู ซูเคอจี เคอจีหมายถึงวินัยหรือความอดกลั้น เห็นได้ชัดว่าซูชิงกำลังเพลิดเพลินไปกับคำสรรเสริญยกยอจากคนรับใช้ของเขา แม้ว่าคำพูดนั้นจะไม่ใช่เรื่องจริงไปซะหมด แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ซูชิงหยุดจากการหลงตัวเองเล็กนี้เลย แต่มันก็มีคนโง่ที่อ่านบรรยากาศไม่เป็นอยู่เสมอ เสียงของหนุ่มรับใช้ผู้โง่เขลาคนหนึ่งดังขึ้น นายน้อยสี่บรรลุถึงขั้นที่ 5 ขององค์การฝึกกายมา 2-3 วันแล้ว กลุ่มคนทั่วลานต่างก็พากันเงียบลง หลังจากครู่หนึ่งคนรับใช้ที่ค่อนข้างมีไหวพริบต่อว่าหนุ่มรับใช้ผู้โง่เขลาทันที นี้มันเรื่องไร้สาระแบบไหนกัน เด็กตาบอดอย่างเขาจะมาเปรียบเทียบกับนายน้อยสองได้อย่างไร หนุ่มรับใช้ไม่กล้าตอบโต้แต่เขาก็ยังคงยืนยันคำเดิม แต่เขาอยู่ขั้นที่ 5 การฝึกกายแล้วจริงๆนะ อารมณ์ของซูชิงบูดบึ้งทันทีเขาไม่เต็มใจที่จะอยู่ฟังอีกและส่ายหัวก่อนเดินจากไป กลุ่มคนรับใช้ที่อยู่ข้างหลังมองหน้ากัน ก่อนหันไปหาหนุ่มรับใช้และรุมทุบตีจนใบหน้าของหนุ่มรับใช้ผู้นั้นบวมช้ำ จึงค่อยยอมรามือทิ้งไว้เพียงคำสาปแช่งในขณะที่เดินตามเจ้านายออกไป หนุ่มรับใช้ตัวน้อยนั้นดื้อรั้นยิ่ง เมื่อตอนถูกทุบตีเขาไม่ได้ร้องออกมาแม้แต่น้อย ทำเพียงแค่ปกป้องหัวของตัวเองไว้ เมื่อกลุ่มคนรับใช้ออกไปหนุ่มรับใช้คนนั้นก็ยืนขึ้นปัดฝุ่นตามตัวแล้วถ่มน้ำลายไล่หลังกลุ่มคนใช้ เขาไม่ได้เป็นผู้ติดตามของนายน้อยสอง แต่เป็นแค่พนักงานชั่วคราวของลานฝึก สิ่งที่เขาสนใจมีเพียงแค่ธุระของตัวเขา การดูแลลานฝึกต่อสู้ ขณะที่เขาเดินออกจากสนามได้ไม่กี่ก้าว หนุ่มรับใช้ก็สังเกตเห็นคนที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆ นายน้อยสี่หนุ่มรับใช้แปลกใจและตกใจอย่างมาก ซูเฉินยืนนิ่งๆอยู่ใต้ต้นไม้เงียบๆเสื้อคลุมยาวสีขาวที่เด็กชายสวมพลิ้วไหวไปตามสายลม แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงเด็กอายุ 11-12 ปีแต่กลับมีบรรยากาศของความสง่างามที่ไม่อาจบรรยายได้อยู่รอบตัว และแม้ว่าดวงตาของเด็กชายจะไม่แตกต่างจากคนอื่น หากแต่พวกมันกลับดูหม่นหมองและไร้วิญญาณ ไม่มีร่องรอยขององค์การเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย เมื่อได้ยินคำพูดของหนุ่มรับใช้ ซูเฉินก็ยิ้มอย่างแผ่วเบา หมิงชูเจ้าดื้อรั้นอีกแล้ว หนุ่มรับใช้ยิ้ม เช่นนั้นนายน้อยก็ได้ยินข้าน้อยเพียงแค่ไม่พอใจในคำพูดพวกนั้นและกล่าวแย้งออกไป 2-3 คำ โต้เถียงเพื่อข้ามันจะไปมีความหมายอะไรกัน สุดท้ายเจ้าก็ถูกทุบตีลงอย่างไร้ความหมาย หมิงชูเกาหัวของเขา ข้าทนฟังเรื่องไร้สาระของพวกมันไม่ได้ เห็นกันอยู่ว่านายน้อยสี่คืออันดับหนึ่งในรุ่น3ของตระกูลซู แต่พวกมันกลับยืนยันว่าเป็นนายน้อยสอง ถ้าเขาต้องการเป็นอันดับแรก เช่นนั้นปล่อยให้เขาเป็นไปมันไม่มีค่าให้ต้องไปสู้หรอก ซูเฉินตอบอย่างไม่แยแส ข้าก็เป็นแค่เด็กตาบอดแม้ว่าข้าจะถึงขั้นที่5ขององค์การฝึกกายตาของข้าก็ยังคงบอดอยู่ดี คำพูดของซูเฉินลอยไปตามอากาศในขณะที่เขาหมุนตัวและเดินเข้าไปในลานฝึกต่อสู้ หมิงชูมองดูซูเฉินจากด้านหลัง ก่อนหน้านี้นายน้อยสี่เคยเป็นคนที่กระตือรือร้น แจ่มใสและเต็มไปด้วยความมั่นใจในตนเอง อย่างไรก็ตามหลังจากเหตุการณ์นั้นเมื่อ10 เดือนที่ผ่านมา เด็กชายได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ขอทานชราโผล่มาจากที่ไหนไม่ทราบได้ทำให้นายน้อยสี่ตาบอด หลังจากนั้นมานายน้อยสี่ก็มองเห็นแต่เพียงความมืดไม่รู้จบ ในเวลานั้นนายน้อยสี่ได้จมลงไปในวังวนแห่งความทุกข์ที่ไม่อาจหลุดพ้น แต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ก้าวออกมาจากวังวนของความเจ็บปวดได้ ลุกขึ้นก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางศิลปะการต่อสู้ของตัวเอง แม้ดวงตาจะมืดบอดแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เด็กชายนั้นก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ไม่กี่เดือนต่อมาจะบรรลุเข้าสู่ขั้นที่ 5 ขององค์การฝึกกาย ด้วยเหตุนี้ หมิงชูที่ได้เห็นความเพียรและความพยายามของนายน้อยสี่จึงชื่นชมอีกฝ่ายอย่างจริงใจ นี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมหมิงชูจึงพูดคำเหล่านั้นออกมาเมื่อลูกน้องของซูชิงเลียขานายของพวกมันอย่างไร้ยางอาย แม้จะถูกทุบตีหมิงชูก็ยังรู้สึกว่ามันคุ้มค่า ซูเฉินที่ยืนอยู่ในลานฝึกกล่าวขึ้น หมิงชูเจ้ายุ่งไหม มาช่วยข้าสักครู่ได้หรือไม่อะหมิงจูเพิ่งนึกได้ว่าซูเฉินมองไม่เห็นและรีบวิ่งไปส่งหินถ่วงคู่หนึ่งให้เขา นี่ขอรับนายน้อยสี่โปรดระวัง นายน้อยสี่ทำไมท่านถึงอยู่คนเดียวแล้วพวกคนใช้ของท่าน ข้าคุ้นเคยกับที่นี่แล้วข้าไม่เป็นไรข้ามาที่นี่เพื่อฝึกร่างกายของข้า หากมีคนใช้มาด้วยมันคงจะลำบาก ซูเฉินกล่าวตอบเขายกหินถ่วงขึ้นและเริ่มฝึกซ้อมในส่วนของวันนี้ เหงื่อที่ไหลหยดลงมาจากหน้าผากของเขาส่องประกายระยิบระยับภายใต้แสงอาทิตย์ เส้นประยาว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  หลังจากออกกำลังกายมาทั้งวันซูเฉินก็กลับไปที่ลานบ้านของตน สาวใช้ของซูเฉินเข้ามาช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ ส่วนคนอื่นกำลังอุ่นน้ำให้เด็กชายอยู่ ซูเฉินนั่งลงในอ่างน้ำอุ่นน้ำอุ่นที่สบายลบล้างความอ่อนเพลียของเขาออกไป เด็กชายหายใจยาวออกมาและปล่อยให้จิตใจล่องลอย เขากำลังนึกถึงฉากที่ขอทานชราเสียบดวงตาสองของตนด้วยสิ่งของเย็นเฉียบนั่น ประสบการณ์ที่ขมขื่นเมื่อ10 เดือนก่อนทำให้ซูเฉินกลายเป็นคนตาบอดอย่างสมบูรณ์ เมื่อเด็กชายฟื้นขึ้นมาหลังจากการโจมตีครั้งนั้น ซูเฉินสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่ไม่อาจบรรยายที่ดวงตาของเขา แต่สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าความเจ็บปวดก็คือความกลัวอันยิ่งใหญ่ที่เกิดจากความมืดอันไร้ที่สิ้นสุด เมื่อเด็กชายรู้ตัวว่าเขาตาบอดซูเฉินก็เกือบจะคลั่งไปแล้ว แม้ตระกูลซูจะแสวงหาและส่งหมอชื่อดัง หรือหมอเทวดามามากมายขนาดไหนแต่ก็ไม่มีใครสามารถช่วยรักษาเขาได้เลย ซูเฉิงอันผู้เป็นบิดาของซูเฉินโกรธมากเมื่อทราบเรื่อง เขาแทบจะพลิกเมืองเพื่อหาตัวขอทานชราผู้นี้ อย่างไรก็ตามการค้นหาของซูเฉิงอันกลับไร้ประโยชน์ ไม่มีใครเจอขอทานชราแถมดวงตาของซูเฉินก็ถูกประกาศว่าบอดอย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่นี้ต่อไปเด็กชายจะไม่สามารถมองเห็นอะไรได้อีกต่อไป แม้แต่แสงเองก็หายไปด้วยเช่นกัน ซูเฉินสิ้นหวังอย่างสมบูรณ์ นั่นเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเด็กชาย ไม่ว่าครอบครัวของเขาจะปลอบโยนและให้กำลังใจเด็กชายอย่างไร ซูเฉินก็ไม่สามารถทนต่อความกลัวและความโกรธที่เกิดจากความมืดได้ ซูเฉินใช้เวลาทุกวันในช่วงนั้นคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดที่ไม่สามารถทนได้ ไม่ก็วิ่งอาละวาดทำลายทุกอย่างที่เขาสามารถทำลายได้ เรื่องนี้ดำเนินต่อเนื่องเป็นเวลา3 เดือน ก่อนที่อาการของเด็กชายจะค่อยๆดีขึ้น อาจเป็นเพราะซูเฉินเริ่มคุ้นเคยกับความมืด หรือบางทีก็คงเป็นเพราะตระหนักได้ว่าต่อให้เขาจะทำอะไร ความจริงที่โชคร้ายของเขาไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ ในที่สุดซูเฉินก็ยอมรับมัน เด็กชายไม่แสดงความบ้าคลั่งอีกต่อไปแล้ว แต่กลับตกอยู่ในความเงียบสงบแทน นี่ทำให้แม่ของซูเฉินถังหงรุ่ยเป็นกังวลมากขึ้นนางกลัวว่าลูกชายของตนจะฆ่าตัวตาย แต่ในท้ายที่สุดซูเฉินก็ไม่ได้ทำเช่นนั้น เช้าวันหนึ่งเขาพูดขึ้นว่าข้าต้องการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ ใช่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาซูเฉินก็กลับมาเริ่มเรียนศิลปะการต่อสู้ของตระกูลซูอีกครั้ง สิ่งนี้ทำให้ผู้คนมากมายในตระกูลประหลาดใจ พวกเขาไม่เข้าใจว่าอะไรที่ทำให้ซูเฉินกลับมายืนหยัดได้อย่างรวดเร็ว แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดนี่ก็ถือเป็นสิ่งที่ดี ในช่วงเวลานั้นไม่มีใครคาดหวังว่าซูเฉินจะประสบความสำเร็จในการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ ยิ่งหากตาบอดด้วยแล้วแม้ว่าเขาจะผ่านขั้นฝึกกายไปได้ แต่เขาจะเข้าสู่ขั้นรวมพลังวิญญาณได้อย่างไร ยามนั้นตระกูลซูมีความสุขมากกับความมีสติของซูเฉิน แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็กังวลเกี่ยวกับซูเฉินอย่างมาก และต้องการปกป้องเด็กชาย ความรู้สึกนั้นกินเวลากว่า 3 เดือน จนกระทั่ง 3 เดือนต่อมาซูเฉินก็ทะลวงผ่านเข้าสู่ขั้นที่ 5 ขององค์การฝึกกายแม้ว่าซูเฉินจะตาบอดแต่เขาก็ยังเป็นทายาทที่โดดเด่นที่สุดในรุ่นที่ 3 ของตระกูลซู ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของสมาชิกบางคนในตระกูลซู หนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือซูชิง จิตวิญญาณของนายน้อยสองรู้สึกตกต่ำ เขาจะไม่สามารถเอาชนะได้แม้กระทั่งคนตาบอดเลยหรือ ซูเฉินทำตัวให้เหมือนคนตาบอดอย่างที่เจ้าเป็นได้หรือไม่ มันจะไม่เป็นไรเลยหากเจ้าอ่อนแอ เพราะเราจะดูแลเจ้า ปกป้องเจ้า แค่นี้มันยังไม่เพียงพอหรือ ทำไมเจ้ายังฉุดตัวเองกลับมาลุกขึ้นอีก ทำไมเจ้ายังคงฝึกฝนอย่างหนัก ทำไมเจ้าถึงต้องดื้อรั้นที่จะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วด้วย แม้ว่าเจ้าจะได้เป็นอันดับหนึ่งในรุ่น3แล้วมันจะอย่างไร เจ้าเชื่อจริงๆหรือว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะผู้อื่น ทั้งที่ตามองไม่เห็นได้ เจ้ามันก็แค่เด็กตาบอด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความคิดเหล่านี้ซ่อนอยู่ลึกในหัวใจของซูชิง และดูเหมือนนะว่าเด็กคนอื่นๆในรุ่น3คนอื่นๆเองต่างก็มีความคิดแบบนี้เช่นกัน ซูเฉินรับรู้ถึงความคิดของพวกเขาดี แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ตัวเขายอมแพ้ คำพูดของขอทานชราสะท้อนอยู่ในใจของเขา การได้พบข้าก็ถือเป็นโชคชะตาของเจ้าด้วยเช่นกัน เพราะข้าจะมอบอนาคตที่ไร้ขีดจำกัดแก่เจ้า ตอนนี้ให้ข้าได้เปลี่ยนแปลงสายตาของเจ้า พวกมันจะช่วยให้เจ้าได้เห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของโลกใบนี้มากขึ้น ให้ข้าได้เปลี่ยนแปลงสายตาของเจ้า ให้ข้าได้เปลี่ยนแปลงสายตาของเจ้า ซูเฉินพึมพำเบาๆประกายแสงเล็กๆปรากฏขึ้นในดวงตาที่หมองมัวและไร้วิญญาณ ท่ามกลางความมืดมิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด คำพูดเหล่านั้นราวกับเปลวเทียนสว่างไสวยยามค่ำคืน มันได้จุดไฟแห่งความ